คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อให้คำแนะนำการนำนมแม่มาส่งให้บุตรเมื่อแม่กลับบ้าน อาจมีภาพและคำพูดบางตอนไม่เหมาะสม และผู้แสดงไม่ใช่มารดาหลังคลอดของคนไข้จริง ขอบคุณค่ะ
คุณพยาบาลคะ อันนี้นมของน้องอิงฟ้าค่ะ วันนี้แม่จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ
อ๋อดีมากเลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวพยาบาลจะแนะนำขั้นตอนแล้วก็วิธีการเก็บนมแล้วก็การเอาน้ำนมมาส่งที่ถูกต้องให้นะคะ
เมื่อคุณแม่อยู่ที่บ้านควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ สุกสะอาด อาหารกระตุ้นน้ำนม ไม่เครียด ควรปั๊มนมทุก 3 ชั่วโมงอย่างต่อเนื่อง และควรปั๊มครั้งละประมาณ 15-30 นาที โดยล้างมือให้สะอาด และอาจจะใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดบริเวณรอบหัวนมและลานนมให้สะอาด ก่อนการปั๊มนมหรือบีบนม กรณีใช้เครื่องปั๊มนมควรเลือกขนาดกรวยปั๊มนมให้เหมาะสมกับหัวนมของเรา เพราะถ้าเล็กเกินไปจะทำให้เกิดการเสียดสีที่หัวนม และอาจเกิดการเจ็บปวดหรือเป็นแผลได้ ที่สำคัญอุปกรณ์ปั๊มนมควรสะอาดทุกครั้งที่ปั๊มนมนะคะ ขั้นตอนหลังปั๊มนมเสร็จ เขียนชื่อนามสกุลวันที่และเวลาที่ปั๊มนมที่ถุงเก็บน้ำนมทุกครั้งนะคะ เสร็จแล้ว เทนมใส่ถุงรีดอากาศออกให้หมดนะคะ ปิดถุงซิปให้สนิท วางนมแช่ในตู้เย็นแนวนอนราบ เมื่อนำนมมาส่งให้บุตรที่โรงพยาบาล เตรียมกระติกใส่น้ำแข็งที่ก้นกระติกประมาณเศษ1/3ของกระติกนะคะ แล้ววางถุงนมบนน้ำแข็ง เทน้ำแข็งทับกบถุงนมจนเต็มพอดีของกระติก ปิดฝาให้สนิท เพียงเท่านี้คุณแม่ก็สามารถนำนมมาส่งให้บุตรที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ นมแม่ที่อยู่ในกระติกใส่น้ำแข็งที่อุณหภูมิน้อยกว่า 15 องศา สามารถเก็บรักษานมได้นาน 24 ชั่วโมง นมแม่ที่ดีต่อสุขภาพของลูก โดยนมแม่นั้นช่วยเป็นต้นทุนที่ดีของสมองลูก มีภูมิคุ้มกันโรคช่วยย่อยง่าย ถ่ายคล่อง ลดโอกาสโรคท้องเสียและลำไส้อักเสบ ลดโอกาสติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ ไตแข็งแรง ลดโอกาสเป็นโรคหูน้ำหนวก พัฒนาสายตาการมองเห็น
อ๋อ คุณพยาบาลอธิบายได้เข้าใจแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะยินดีให้คำแนะนำนะคะคุณแม่เพราะว่านมแม่เนี่ยมีประโยชน์แล้วก็มีคุณค่าในช่วงขวบปีแรกค่ะโดยเฉพาะลูกน้อยที่กำลังป่วยของเรานะคะ นมแม่ดีที่สุด
ตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจ